แต่เวลาเข้าห้องน้ำ
ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 ตำบลบางปลาอำเภอบางพลี
แล้วเปิดฝักบัวชโลมผิวกายมันทำเร็วเลยนะ
จังหวัดสมุทรปราการ
ปกติแม่บึ้งขยับแต่พอเข้าห้องน้ำ
จัดบรรยายธรรมกับการทำงานแบบฉบับ ว.วัชรเมธี
หอมเลย
โดยมีนายวัชรินทร์จิงจามิกรปลัดอำเภอบางพลี
นึกว่าควรจะเกิดจากจิตใจที่บริสุทธิ์งดงามของเราเอง
ดร.พัฒนพงษ์จงรักดี
เกิดจากการตระหนักรู้เกิดจากการ
นายกเทศมนตรีตำบลบางพลี ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ
เราทุกคนครับสุขเปลี่ยนทุกข์และบริสุทธิ์ต่อมนุษยชาตินะ
เจ้าหน้าที่พนักงานโรงพยาบาลในเขตพื้นที่อำเภอบางพลี
เราช่วยแก้ทุกข์ให้เขาแต่เราจะมีความสุข
เข้าร่วมรับฟังการบรรยายธรรมะในฉบับ พระอาจารย์มหาวุฒิชัย
อยู่กับทุกข์แต่เป็นสุข
วัชรเมธี ในหัวข้อ
มีอาสาสมัครจากทั่วโลก
ธรรมะกับการทำงาน
เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูล
โดยเนื้อหาได้สอนให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆ
ทีแรกอาตมาก็
ยึดหลักพรหมวิหารสี่เมตตาธรรมต่อทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่
เขาช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ก็ยื่นน้ำให้เขาก็ถอดหมวกแก๊ปออก
รวมถึงยึดหลักความถูกต้องและความอดทนอดกลั้นจากปัญหาต่างๆ
ถอดแว่นตาดำออก ไม่ใช่เฉพาะเอเชียนะ
สำหรับการจัดธรรมะในครั้งนี้
ฮอลลีวูดด้วย
มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่
ขอโทษนะครับ คุณอย่าไปบอกใครนะ ครับ
มีสมาธิในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ
ผมสัญญา สักพักหนึ่ง5 นาทีคนแห่มาเป็นพัน
โดยยึดหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา สำนักข่าว
สุดยอด
PNN News รายงาน
ขอโทษนะครับคุณคือเจ็ตลีใช่ไหมครับ